بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสวัสดีเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รัก พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีความเมตตาอย่างยิ่งใหญ่ เมตตาอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ แล้วทุกสิ่งทุกการกระทำที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับ ฟะอาลุลิมายูริดอัลลอฮ์ทำตามที่พระองค์ปรารถนาแต่ต้องให้เน้นย้ำนิดหนึ่งว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทำหรือว่าให้เกิดกับเราเนี่ย มันเป็นบททดสอบ บททดสอบเพื่อที่จะให้รางวัลความสุขกับพวกเรา นะครับโดยเฉพาะยิ่งในโลกหน้าอาคิเราะห์นี่เป็นประเด็นหลัก ไม่ได้เป้าหมายเพื่อที่จะให้ความสุขกับเราในโลกนี้ ถ้าความสุข การให้ความสุขในโลกนี้คือเป้าหมายของอัลลอฮ์แล้วก็นบีมูฮัมมัดคงไม่ลำบากลำบนอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ อีกมุมหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือการที่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยบางครั้งนะครับ เขาก็ไม่ได้แต่งงานไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีเป็นโสดเรื่อยไป นะครับจนกระทั่งตายจากโลกนี้ไป เหล่านี้ก็คงต้องบอกว่ามันคือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงไหมครับถ้าอัลลอฮ์ไม่กำหนดให้เป็นโสดจนกระทั่งตายก็คง ก็ไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะจริงไหม แต่ทีนี้บางคนก็อาจจะมองว่าเมื่อคุณเป็นโสดคุณไม่ได้แต่งงานมันอาจจะไม่ดีอาจจะไม่โชคดีอาจจะไม่ได้พบกับความสุข ก็ต้องบอกว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเรา แล้วก็ทดสอบเรากับการใช้เวลาเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เกิน100 ปี แต่อัลลอฮ์มีรางวัลไว้ให้ในโลกหน้าอาคิเราะห์ ยกตัวอย่างอย่างกับคนที่ เป็นโสดจนกระทั่งได้เสียชีวิตไปนะครับบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีนะที่เขาเรียกว่า อย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาบอก เขาเรียกว่ามาบอกเขาเรียกนะมาบอกข่าวดีไว้ให้กับพวกเขาเหล่านั้นว่ายังไงครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษซอฮีฮ์มุสลิมบอกว่า มาฟินญันนะติวะมาฟินญันนะติอาซับในสวรรค์ไม่มีคนโสดวะมาฟินญันนะติอาซับ ในสวรรค์เนี่ยไม่มีคนโสดนี่คือข่าวดีเลยครับข่าวดี บางคนเนี่ยเขาอาจจะต้องครองโสดเรื่อยไปนะครับเนื่องจากอัลลอฮ์กำหนด เมื่ออัลลอฮ์กำหนดปั๊บเขาก็สบายเมื่อไม่มีก็ไม่มีนะไม่มีคู่ก็คือไม่มี นะครับก็สบายอดทน เขาก็เป็นไงเขาก็จะได้บุญ พอได้บุญในฐานะอาริดอบิลกอฎอยอมรับในการกำหนดของอัลลอฮ์ตายไปในสวรรค์นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาจัดคู่ครองให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง นี่คือข่าวดีครับมาอะวะมาฟินญันนะติอาซับไม่มี คนโสดในสวรรค์คืออัลลอฮ์จะจัดให้โดยวิธีการต่างๆนานาของอัลลอฮ์ แต่ขอให้รู้ว่าสิ่งที่ถูกจัดให้กับเรานั้นคือความสุขอันยิ่งใหญ่ และความสุขในสวรรค์นั้นไม่ใช่ความสุขแบบดุนยานะครับพอสุขไป ก็ถอย ในดุนยาจะเป็นอย่างนั้นนะครั้งแรกก็จะ มีความสุขมากพอครั้งสองก็จะลดลง3 4 5ลดลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีความเบื่อหน่ายในดุนยา แต่ในสวรรค์นะครับไม่ใช่ครับมีสุขนะมีความสุขครั้งแรกแค่นี้ครั้งที่สองเพิ่มขึ้นอีกครั้งที่สามเพิ่มครั้งที่สี่เพิ่มเรื่อยไปนะครับ นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ เตรียมเอาไว้ให้กับผู้ที่จริงใจกับอัลลอฮ์ผู้ที่ซอบัตอดทนเพื่ออัลลอฮ์ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับคงจะบอกว่ามันเกินค่าเกินคุ้มจริงๆมันคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ ยอมซีโรราบต่ออัลลอฮ์นะครับยอมรับกับการกำหนดของอัลลอฮ์ทำอะไรเพื่อ ให้อัลลอฮ์พอใจ เมื่ออัลลอฮ์พอใจอัลลอฮ์ก็จะได้ให้สวรรค์เพราะสวรรค์แล้วมันสุดยอดนะครับมันมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วกุมมาตัสตาฮีอัมฟุซุกุมตามที่ท่านปรารถนาเลยมีให้หมด ครับนี่ก็คือสิ่งที่ เรื่องอีกในหนึ่งเรียกข่าวดีที่จะมาบอกกับทุกท่านไว้ในวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์